สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
วันนี้สยามกีฬาคาเฟ่ของเรานะ
ครับ
ก็
เปลี่ยน
มีเจมส์แล้วก็โฟร์
เอ้ย เราอย่าเพิ่งไปบอกเขาสิ
กล้องมาตอนแรกก็เห็นหมดแล้วนะ
เมื่อกี้มันยังไม่อ๋อเห็นแล้วเหรออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
วันนี้อาจจะไม่มีพี่ติ่งพี่จอม
เปลี่ยนไปพี่
นะ
อาจจะเหรอ
อันนี้พี่ติ่ง
ไม่อ๋อไม่ใช่อาจจะคือไม่มี
พี่ติ่ง พี่ติ่งเปลี่ยนไป
อ่า
อันนี้ก็คือพี่จอม
ปกติตรงนั้นน่ะที่จอมนั่ง
พี่จอมร่างสองร่างสอง
ปกติพี่จอมนั่ง
คือนั่งเนี้ยกดดันมากเลยอะ
โฟ กดดันนะ
กดดัน
นั่งแทนพี่จอมอ่ะกดดัน
คือโฟต้องแทนพี่จอม
คือต้องตาม
มากเลยอ่ะ
ให้ได้
มุกให้ทันด้วย
วันนี้ต้องแทนพี่จอมให้ได้โฟต้องเป็นคนนำเลยเข้า จะต้องมีแบบ
พบกับรายการเร็ว
อะไรเงี้ย
อ่ะเร็วดิ
ทำไมมันไม่ได้อ่ะหนูฝึกมาแล้วนะเนี่ย
ได้นะอ๋อนี่คือลองมาแล้วเหรอ
พี่จำไม่ได้ที่หนูเข้าแรกๆอ่ะ
ใช่
กระดกไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ย
เออ
ดีขึ้นละ
โปร
ฟลอ
โปร
เฮ้ย
ฟลอ
ส้ม กระดกเพราะดีว่ะ ขออีกทีนะ ขออีกทีนะ
ไม่ได้แล้วได้อันเดียวเดี๋ยวรอหนูก่อน
โฟเฮ้ยเมื่อกี้ เฮ้ยบางคนเขากระดกลิ้นเพราะนะ
กระดกไม่ได้
โฟอะไรเงี้ยแต่อย่างเราเนี่ยมัน
ก็ลิ้นมันต้องดีไงลิ้นมันต้องดี หมายถึงว่าการใช้ลิ้นมันก็ต้องรัวเวลาการพูดอะพูด
โอ้โห ไม่ไหวแล้วเว้ย
หมาย
พูดอย่างนี้แล้วดูชุดมันเด็ดเจมส์ วันนี้ส้มนี่มันแต่งตัว
อะไร อ่ะ
เจมส์นี่จริงๆแล้ว
อืม
ก่อนมาอัดเทปเนี่ยเจมส์ก็เพิ่งไปเข้ารายการกับพี่ติ่งมา
ก็พูด อ๋
นะ
อืม
อ
ใช่ครับ
ในรายการของเขานะ
รายการ
มีแต่สาระทั้งนั้นเลย
อะไรสักอย่างนะชื่อคาเฟ่สักอย่าง
ในเพจสปอร์ตพูล
ในเพจสปอร์ตพูล
ในเพจสปอร์ตพูลนะแต่ว่านี่ก็มาเจอกับเรา4คน
ครับ
พี่จอมยังไม่กลับจากอังกฤษนะฮะเพราะว่าไป
ค่ะ
อืม
ติดภารกิจ
ดูลิเวอร์พูลเอ้ยไม่ใช่ดูแมนยูกับเลสเตอร์
อืม
ส่วนพี่ติ่ง นี่ก็ไป
ติดภารกิจส่วนตัว
ติดภารกิจนิดนึง
ติดภารกิจ
ส้มสอนพี่กระโดด
กระดกลิ้นเหรอให้พี่กุยสอนเรื่องลิ้นพี่กุยเก่งมาก
จริงเหรอ
ใช่อ่ะกุยเร็วกุย
นี่ล้มต้องยืนมาแล้วนะ
ไอ้นี่พู
อะไรนะ
โอ้โห
ดอย่างกันรู้ ก็กรุยนะเบาๆส้มมา
อ่า
แล้วก็ตรงค่ะ
เอ้ยมันกระดกลิ้นเพราะจริงๆนะ
<laughs>
น้องส้มทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยพี่
แต่วันนี้
ใช่
กุยอ่ะ
อืม
โฟเนี่ยใส่กางเกงตัวนี้พี่อยากจะแบบว่าไปจับตรงแบบรอยฉีกนะ
อืม
แล้วกระชากแควกออกมานะ
ไม่
นี่มันเป็นแฟชั่น
ก็ใช่
เหรอ
แฟชั่นนี่เย็บมาอันนี้เย็บมา
เออ
ไหนไหน
จริง
ไหนยืนให้เขาดูหน่อยระหว่าง
เออ
นั่งกับยืนไม่ต่างกัน
เก้าอี้
เออ
ไม่ต้องยืน
ยืนอาจจะเตี้ยกว่านี้อีก
คุณอย่าว่าเพนวันผมนะ
อ๋อ
เพนวันคุณเพนวัน
นี่เพนวัน
วันนี้แปลงร่างเป็นพี่จอม
อ่ะวันนี้ทีมงานของเราเนี่ยดูแล้วนะพี่ดูแล้วเดี๋ยวคงได้คุยตามสคริปต์แหละ
อืม ครับ อ่า
เพราะปกติเนี่ยไอ้บอลมันทำสคริปต์มา
ไม่เคยมีสคริปต์
อ่า
ไม่เคยคุยตามสคริปต์เลย
ใช่
นะ
เฮ้ยเราก็อย่าไปคุยตามสคริปต์ดิ
ไม่แต่ว่าก่อนอื่นหนังสือที่วางอยู่นี่คือยังไงโฟ
อืม
อ่ะแนะนำหน่อยแนะนำ
นี่ พี่จอมออกเล่มใหม่บาบูออกเล่มใหม่
ไหนกล้องไหนกล้องไหนซูมหน่อยได้ปะ
อืม อ่า
นี่เล่มนี้
พี่จอมเนี่ยเป็นคนที่เขามีความ create อยู่ในหัวจริงๆนะ
อืม
อืม
หนังสือเนี่ยโดนสั่งมาว่าต้องทำพ็อกเก็ตบุ๊ก
อืม
พี่จอมก็เอาเรื่องอะไรดีวะงั้นเอาเรื่องที่กูเขียนลิเวอร์พูล
เดี๋ยวนะ กรุณากรุณาซูมแต่หนังสืออย่าซูมนิ้วนะคะ
นิ้วจะบังหน้าพี่จอมหมดอยู่แล้ว
เดี๋ยว นั่นนิ้วหรือแง่งขิง
โอ้
โอ้โฟ
ส่ง
ไอ้โฟ
เล่นได้คนเดียวเล่นได้คนเดียวน่ารัก
ตอบโต้บ้างเว้ยตอบโต้บ้างอะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์แต่ว่าจริงๆแล้วตามสื่อต่างๆ
ค่ะ
ตามเพจตามอะไรเงี้ยก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วล่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
ราคา150 บาทค่ะราคา 150บาท
ซื้อวันนี้นี่ลดทันทีเลยครับ
ลดทันทีเลยเหรอ
ใช่ครับ
ลด
2เล่ม300 บาท
เล่มละเท่าไหร่นะ
เล่มละ150
เหรอ
แต่ถ้าซื้อ2เล่มก็ลด
300 บาท
300
300
ทันที
โอ้โหนี่ถือว่าคุ้มชนิดที่เรียกว่าต้องรีบเลยนะครับ
ครับ แต่ถ้าท่านซื้อณเวลานี้ณวินา
ต้องรีบ
ณตอนนี้
ทีนี้3เล่มเอาไปเลยครับ450 บาท
โอ้โห นี่เป็นดีลที่แบบว่าผมไม่คิดเลยว่านี่แล้วเราจะเอากำไรจากไหนวะเนี่ยไปลดให้เขาขนาดนี้เนี่ย
อ่า ครับก็ต้องแจกแถม
อืม
เดี๋ยวจะมี4เล่มใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะมี4เล่ม600แล้ว
เป็นการจูงใจ 4เล่ม600ทำไมรู้
โอ้โหมารู้แต่เล่มที่2แล้วก็ฝากไว้
ก็ไปซื้อกันได้นะคะ
อืม
นี่
คือเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ช่องทางการซื้อเนี่ยก็อาจจะแผงหนังสืออาจจะไม่มันอาจจะหายาก
อืม
ใช่ครับ
นะ ร้านหนังสือทั่วๆไปก็ถ้าไม่มีเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็สั่งซื้อท
อืม
ออนไลน์
างออนไลน์ได้
ค่ะ
ตังอลาดิน
ใช่
อ่า
ซื้อได้
aladinonline.co.th
ครับไม่มีอะไรมากวิธีการซื้อนะครับถูโทรศัพท์ถูข้างๆเดี๋ยวออกมาเองครับ
ครับ ไม่ใช่ตะเกียง ไม่ใช่ตะเกียงทันไหมเนี่ยทันไหม
อืม
อลาดินเหรอทัน
รู้
ใช่ไหม
อืม
อันนี้มันเพลงแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เพลงใครนะ
ทันไหม
นี่แหละวันนี้ที่ยอมเข้ารายการเนี่ย
พระส้ม
ก็ ดีอย่างนี้แหละชอบ
โอ้นี่พูดข้ามหัวไอ้โฟเลยโฟเฮ้ยโฟ
คือ เอาหนูพูดตรงนะก่อนที่หนูเข้าทุกครั้งอ่ะ
อืม
หนูก็จะถามเขาว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องมีหนูก็ได้หนูไม่ต้อง
ไม่
อืม
เข้าก็ได
ได้ไม่ได้
้
ได้อยู่
เอาหนูเข้ามาทำไม
เอาจริงคือ เราได้รับเกียรติ
เกลียดเหรอ
เราได้รับเกียรติ <laughs> ได้รับเกียรติจากเจ้าของคาเฟ่คือพี่โฟเป็นเจ้าของคาเฟ่อยู่แล้วไง
อืม
จริงๆคือตีนที่วางไว้เนี่ย
นี่เหรอ
นี่มันเป็นคาเฟ่และโฟเนี่ย
อ่า
เออ
เป็นเจ้าของคาเฟ่
อ้าว
นะร่วมกันอำคุณบอบูที่ไปดูผีฉาจิ้งจอกไม่รู้จะอำยังไงเดี๋ยวพี่จอมไปดูแล้วแมนยูชนะด้วยไง
อืม
ชนะ1-0 นะ
อืม
ใช่ไหมชนะด้วย
เอ้ยแต่ว่า ชนะแบบจุดโทษไง
แล้ว
อ้าว
เราเกมไม่ค่อยดีฮะ
มันก็ไม่ได้ว่าต้อง ถล่มอะไรเขามันต้องพึ่งจุดโทษอ่ะใช่ไหม
จุดโทษที่อะไรนะ5 นัดได้4 ครั้งเหรอ
5นัดได้ 4
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันแซวไม่ค่อยหนุกหรอกมันก็ ยังไงจะบอกว่าแซวได้แต่ว่ามัน
มันแซวได้มันแซวได้
อารมณ์ของแฟนหงส์คือแมนยูเขา ไม่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้วเอางี้เหมือนว่าไม่ได้ขึ้นมาแย่งแชมป์ในหลายปีละ
อืม
อืม
มันก็เริ่มแซวไม่ค่อยหนุกละ
ปกติปกติ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่ารอเขาขึ้นมาก่อนแล้วสะดุดก็เวลาแซวจะหนักอะไรเงี้ย
อืม โห นานเลย จริงๆแซยิดแล้วไม่รู้จะขึ้นมาหรือเปล่า
รอ ไม่รู้ว่าไปเคลียร์พี่โจเองนะ
จริงนะ อืม
อ่ะก็ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหงส์ลุ้นแชมป์แล้วก็ได้แชมเปี้ยนลีก
อืม
นะจนตอนนี้ก็ยังแรงไม่เลิกพี่จอมก็เลยเนี่ย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้อ่ะก็ฝากกันไว้นะครับก็พูดถึงลิเวอร์พูลก็แฟนลิเวอร์พูลก็คง
ครับ อืม
ชุ่มฉ่ำกันหน่อยสำหรับช่วงนี้
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ก็บอกว่าปีนี้ ก็แบ่งโฟกัสกันชัดเจนแมนซิตี้ก็ไปลุ้นแชมเปี้ยนลีกไปเพราะว่าได้พรีเมียร์ลีกมา2ปีติดแล้ว
เฮ้ยแล้ว
198แต้มแล้ว
มันจะมีข้อคอรหาหรือเปล่าพอพี่พูดอะไรแบบนี้มาผมคิดได้นะ
อืม
ว่า
เฮ้ยก็ สมมติถ้าเราได้แชมป์ลีกนะ
ถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์
ก็ซิตี้เขาไม่เน้นแล้วไงเองถึงได้อะเฮ้ยถ้าอย่างนี้แม่งไม่ได้นะ
อ๋อก็ไม่เป็นไรนี่ เอ้ยโหไม่ยอมเลยเหรอขึ้นเลยเหรอ
ไม่ยอมไม่ได้นะ
ไม่ยอมขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยเหรอ
คือกูรอมา
ขึ้น
20-30 ปีนี่เรามาพูดอะไรแบบนี้นะ
เอางี้ งั้นพี่ให้เลือก
แต่ตัดขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
งั้นถ้างั้นพี่ให้เลือกงั้นก็เอาเป็นว่าแมนซิตี้มันเน้นเต็มที่กับพรีเมียร์ลีก
ไอ้เรื่องอะไรพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าหมายถึงว่ามึงอย่าพูดแบบนี้
ฮะ อ๋อ คือมึงไม่เอาจริงก็ได้แต่อย่าพูดอย่างนี้
เออ แต่อย่าพูดแบบนี้
เออ
มันรู้สึกเสียฟอร์ม
เสียความรู้สึก
อ๋อเสียความรู้สึกอ๋อ
เออ
นะ
ห้ามพูดด้วย
ห้ามพูด
คือมึงต้องห้ามเอาจริงด้วยแล้วมึงห้ามพูดด้วย
ใช่
โอ้แฟนลิเวอร์พูลไม่โคตรเอาแต่ใจเลย
งงแงงงแง
แต่ว่าดีละดีละเพราะแมนซิตี้จริงๆก็198แต้ม2
งอแงฮะงอแง
อืม
ฤดูกาลน่ะ
อืม
ก็ไปเอาแชมเปี้ยนลีกเถอะนะลิเวอร์พูลก็เข้าชิงแชมเปี้ยนลีกมา2ปีติดแล้ว
อืม
ค่ะ
ใช่
ก็ไปเอาพรีเมียร์ลีกแล้วกัน
ใช่ไหมคือต่างฝ่ายต่างได้แชมป์อย่างที่ต้องการ
ง่ายๆก็แบ่งกัน
มาแล้วหนึ่งรายการ
ต่างคนต่างตวงติง
อืม
ต่างตุงติงเออเคยฟังไหมเคยฟังไหม
ไม่เคย
อ้าว
เอ้าไม่เคยเหรอที่พี่เต๋าก็ร้องเพลงอ่ะ
ไม่ใช่ละ
ที่เขาเจอในห้องน้ำอ่ะ
ไม่ใช่พี่เต๋าแล้ว
ต่างคนต่างเยี่ยวไม่ออกเคยไหมไม่มี
เนี่ย
ไม่ใช่เลยหรอกเนี่ยต่างคนต่างตวงติง
ไม่ใช่
อ่ะ
เสมอกัน 1-1
อันนี้ไอ
ต่อเวลาตวง
เดี๋ยว
แสบสนิท
ติงไหมไม่ได้ดูเหรอ
แสบสนิทแสบสนิท
อ๋อ เออเออเออ
ไอโฟไม่รู้เหรอไอแบทรู้ป่ะ
อ่า
เออ
แบทมันยังรู้เลย
ต่างคนต่างตัว
ก็รุ่นพี่อ่ะ
อืม
อ๋อแต่ว่าหนูก็ทันหนูได้ดูหนูได้ดูแสบสนิท
เคย ดูแต่จำไม่ได
อ๋อจะจำไม่ได้
้
อ่า
อ๋อเขาดูแค่รอบเดียวอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อ่ะ
ม้วนเดียวจบไหมถามแค่นี้
ลิเวอร์พูลเหรอ
อ่า
ส้มว่าไงส้มนี่ก็แฟนลิเวอร์พูลนี่เรานั่ง4คนเป็นแฟนลิเวอร์พูลหมดเลย
จบสิ
ส้มนี่เชียร์ลิเวอร์พูลตั้งแต่ยุคไหนครับ
ยุคยุคตั้งแต่เจอหลาดอะ
โอ้แสดงว่านานแล้วนะเพราะว่าเจอราร์ดนี่
นาน
เลิกไป30 ปีละ
ไม่ถึงขนาดนั้น
อายุหนูยังไม่ถึงเลยหนูยังเพิ่งแบบ15หยกหยก16หย่อนหย่อน
จริงนะจ๊ะจริงนะจ๊ะ
ไม่หย่อนนะ
หมายถึงสมองหมายถึงสมอง
ไม่หย่อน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 
อะไรนะ ไม่หย่อนยังตึงอยู่ยังตึง
รู้ได้ไง
อะ
อยู่
รู้ได้ไง
เอาเว้ย
เดาเดาว่าชี้หน้า
เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่รู้นะเดาว่าชี้หน้า
ชี้หน้าเลยเหรอ พี่ว่าอย่างส้มไม่ได้ชี้หน้าชี้แบบหัวเลยเนี่ยชี้
โอ้
อะไรหมายถึงอะไร
มึงงอนขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้งอนเชิดไอโฟรู้ได้ไง
โอ้ย
หนูไม่รู้หนูถามพี่ไงว่าพี่รู้ได้ไง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อขอคำตอบให้
ก็เดาเอาเดาจากความเปล่งปลั่ง
คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ไม่ได้เดาหรอกดูแล้วกะ
จะเอาพี่ว่า
จริงๆไม่ได้เดาหรอกคือดูแล้วกะเลย
ฮะ
นะฮะว่า กูก็ทำอยู่
มันก็ต้องมีแบบจินตนาการ
เนี่ยเหมือนหนูโดนทำร้าย
มีจินตนาการอ่ะโฟว่าไงม้วนเดียวจบไหม
ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกพูดเล่น
ไม่ไม่อยากไม่คิด ไม่รู้ไม่อยากเข้าข้างตัวเองอ่ะ
อ๋อ
เออ
นี่มันเพิ่ง 5นัดเอง
เดี๋ยวผิดหวัง
เออแต่มันจริงๆมันก็เร็วไปหน่อย
ทีฤดูกาลที่แล้วที่ ฤดูกาลที่แล้วมีช่วงหนึ่งนำตั้งหลายแต้ม
อืม
อืม
ยังโดนเลย
ก็จะประมาณมีโอกาสทิ้งเป็น7ไงแล้วไม่ได้ไง
ใช่ใช่
อืม
แล้วไปเสมอเลสเตอร์ไง
อืม
นะ
คือลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็แบบนี้แหละ เพราะว่ามันมีหลายฤดูกาลที่ทีมนำเยอะๆ แล้วสุดท้ายไม่ได้ก็มีแมนยูไนเต็ดก็เคยนำเยอะแล้วไม่ได้อาร์เซนอลก็เคยนิวคาสเซิลชัด
อืม อืม
ค่ะ
เลยใช่ไหมเพราะนั้นก็อาจจะยังเร็วไปหน่อยนะถ้าจะมาพูดถึงตอนนี้
อืม นิวคาสเซิลนี่เคยนำ 12 แต้มเลยนะ
ใช่ 12 แต้ม
12 แต้มนำแมนยู
นะปี 95 96 อ่ะนะ
อืม
ก็ รอพี่จอมกลับมาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าต้องบอกก่อนสัปดาห์หน้าก็ยังเป็นชุดนี้นะ
ยังเป็นเหมือนเดิม
ครับเพราะว่าเราถ่ายเนี่ยเราบันทึกเทปเนี่ย2อะไร
พี่ขอเปลี่ยนหน่อย ขอเปลี่ยนหน่อย
ว่า
มันยังอึดอัด
แล้วแต่
กางเกงเปลี่ยนเกงหน่อย
เองเลย ได้แล้วแต่เลยจะเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนหัวก็ได้นะไม่เป็นไร
จะเปลี่ยนกางเกงจะถอดเสื้อผ้าจะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
พูดเองแล้วนะคะ
<laughs>
ส้มมันชอบพูดอะไรให้มัน
อะไรนะ
พูดได้คำเดียวเลยนะ
แบบคิดรู้ป่ะ
กำกลวมกำกลวม
พูดได้คำเดียวเลยนะ
เดี๋ยวกันนะพี่จอมอ๋อพี่จอมกับพี่ติ่งเขาเคยไลฟ์ไว้แล้วบอกว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ลีกแบบม้วนเดียวจบ
อืม
อืม
นะ
อืม
คือถ้าดูความพร้อมจริงๆนะ
อืม
ในฤดูกาลเนี้ยของแต่ละทีมที่แบบอยู่ในกลุ่ม
อืม
Big Six ด้วยกันน่ะ
อืม
คือทั้งอาร์เซนอลทั้งสเปอร์ทั้งเชลซีมันก็ยังดูแบบมีแบบนะมีแบบจุดที่แบบเป็นจุดอ่อนอยู่
ค่ะ
ยังมีข้อบกพร่องให้เห็นอยู่
อะไรแบบเนี้ย
โอ้แต่ลิเวอร์พูลตัวต้องไม่เจ็บนะ
นี่คือเป็นจุดหนึ่งที่หลายคนพูดกันเยอะเพราะว่าต้นฤดูกาลช่วงซัมเมอร์คล็อปไม่ซื้อเลย
ถ้าตัวหลักอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ซื้อเลย
อืม
นะครับ
แต่ว่า ทีมงานของเราเจ้าดิ๊กเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์จอห์นบาร์นนะ
เออ
ไปสัมภาษณ์จอห์นบาร์นนี่เมื่อเนี่ยช่วงสัปดาห์นี้เขามาเมืองไทยใช่ไหมมาร่วมกิจกรรม แล้วก็ดิ๊กก็ไปสัมภาษณ์ก็ถามจอห์นบาร์นว่าคุณจะซื้อใครไหมเอ้ย คุณคิดยังไงกับที่ลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครเลยซื้อแค่ดาวรุ่งอะไรเงี้ย
อืม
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 จอห์นบาร์นบอกว่าlast year we lost one game this year we lost no game โอ้
อื ม
โอ้โห
โหพูดโคตรดีเลยแล้วบอกว่า
อ่า
แล้วทำไมต้องซื้อล่ะ
อ่า
แต่ว่าไอ้ดิ๊กมันน่าจะถามต่อนะ
อ่า
คือเดือนที่มันถามมึงเดือนกันยายนถูกปะ
ค่ะ
อ่า
มึงจะบานแน่ใจได้ไงอีก3เดือนจะไม่แพ้ใครใช่ป่ะ
อืมอืม ฮะ
จริงๆอ่ะถ้าเราเป็นดิ๊กอ่ะเราต้องถามแล้ว
อืม
แล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าอีก3เดือนจะไม่แพ้
อืม
ใช่ป่ะ
เอาถามดิถามเองดิ
ไม่เอา บานตัวใหญ่
ส่งจดหมายไปถามส่งจดหมายไปถาม
ทีนี้ที่จอห์นบานพูดมันก็ถูก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะเพราะลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครแล้วอ่ะแล้วก็
อืม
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 ออกสตาร์ทชนะ5นัดรวดแบบนี้นะแต่ว่า บางคนก็ยังกังวลอยู่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาบาดเจ็บขึ้นมาจะเป็นยังไงนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดู
อืม
ก็ต้องลุ้นไปด้วยแหละ
ค่ะ
คือมันก็เป็นช่วงจังหวะเหมือนกันนะบางทีเรื่องการบาดเจ็บบางทีมันก็มาแบบดื้อๆเหมือนกัน นะอย่า ยกตัวอย่างอย่างช่วงเนี้ยบาร์เซโลนาช่วง start season เนี่ย เมสซี่เจ็บ
เจ็บเยอะ
เดมเบเล่เจ็บหลุยส์ซัวเรสเจ็บทั้งๆที่แบบตอนก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยกำลังนั่งคิดเลยจะเอาใครลงตัวจริงดีวะ
เออ เออใช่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 
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
จากการมาของกริสมันแล้วก็จินตนาการไปว่าเอ้ยเดี๋ยวเนย์มาร์จะมาอีก
เออ
จะเอาใครเล่นดีวะเนี่ยไอ้ลุงตูนางหมดกูตินโญ่ก็ยังอยู่
เออ จากช่วงหนึ่งที่คิดแบบนั้นน่ะนะ
ใช่แล้วมาสุดท้ายมันแบบเอาเด็ก16มาเล่น
เออถูกต้องถูกต้องเพราะนั้น
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลช่วงใดช่วงหนึ่งของฤดูกาลก็ได้
เขาถึงบอกไงว่าเป็นแชมป์ลีกเนี่ยมันฝีมืออย่างเดียวไม่ได้
ใช่ครับ
ค่ะ
บางทีมันต้องเป็นแบบว่าโชคด้วยความซวยไม่มาเยือนอะไรแบบเนี้ย
ใช่
อืม
หรือว่า ทุกทีมซวยหมดแต่ว่าเราซวยน้อยสุด
พี่ไม่เคยได้ยินเหรอโฆษณานี่ก็บอกไข้เลือดออกไม่ใช่เรื่องของโชคอ่ะ
เฮ้ย เพราะ
ฝีมือล้วนๆมึงต้องไปลงลุยดงยุงอะไรมาแน่นอนนะถึงได้เป็นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ เรื่องของโชค
เออ
นะ ฝีมือครับฝีมือ
เฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะไข้เลือดออกไม่เคยได้ยินนะ
คือถ้าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ไม่เคยไป search ดูพี่ต้องดูโฆษณา
เหรอ
มีมันต้องมี
เยอะๆ
โอ้เออมีอะไรแบบนี้เหมือนกัน
แต่จริงๆคือถ้าแชมเปี้ยนลีกอ่ะผมเห็นด้วยกับพี่คือมันมีเรื่องของดวงด้วยแต่ถ้าฟุตบอลลีกเนี่ยผมว่าเรื่องของดวงเนี่ยมีน้อยมากมีส่วนน้อยมาก
มีไม่เยอะเท่าฝีเท้า
เท่ากับแชมเปี้ยนลีกอ่ะแชมเปี้ยนลีกใช้ดวงเยอะกว่า
นะ
ใช่ไหมเพนวัน
อ่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะจับมือไปด้วยกันนะจ๊ะ
ค่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไหนโปรโมทไหนให้เขาโปรโมท
ทำไมวันนี้นี่สคริปต์มันก็เท่าเดิมนะแต่ปกติไม่เคยได้ใช้อันนี้พยายามคุยหาแบบว่าเมื่อไหร่
นี่เรามึนหมดไหม แต่ ใช่ ไม่มี
มีสคริปต์เพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะเดี๋ยวโปรโมทนิดนึงไลฟ์พรีเมียร์ลีกนะครับ ยังมีต่อเนื่องของทางเพจ
ค่ะ
Siamsport ของเรานี่แหละ นะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเกมเชลซีลิเวอร์พูล คู่ใหญ่
บิ๊กแมตช์นะครับบิ๊กแมตช์
บิ๊กแมตช์แล้วก็โหวันอาทิตย์นี่มันมีอาร์เซนอลด้วยมั้งเตะพร้อมๆกันกับลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วมีแมนยูด้วยมั้งที่เตะก่อน
สี่ทุ่มครึ่ง
เอามาคุยกันหน่อยไหมบิ๊กแมตช์ ที่แสตมฟอร์ดบริดจ์
มันมีเกมแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มาด้วยเนี่ยจะส่งผลไหมโฟเอางี้ดีกว่าลิเวอร์พูลชนะมารวดแต่ว่าเชลซีเนี่ยนัดล่าสุดถล่มวูฟ
อืม
5-2 แล้วเหมือนกับว่าบอลมันห้าวกำลังห้าวมาเลย โฟลิเวอร์พูลนี่มีสิทธิ์สะดุดนะ
แต่หนูมองว่าที่เชลซีอ่ะชนะวูฟอ่ะวูฟฤดูกาลนี้ยังเล่นไม่ค่อยดีนะ
อ๋อ
ถ้าเทียบกับฤดูกาลที่แล้วอ่ะใช่
ถ้าเทียบด้วยกันก่อน
อื
ก็ยังคิดว่าไม่กลัวเชล่ซี
ม นี
อ๋อ
ผ่านได้ผ่านได้
เป็น6นัดรวดเลยเหรอ
หกนัดรวด
มันไม่เยอะไปเหรอ 6นัดรวดมันเกินไปนะแล้วถ้า
เชื่อเชื่อ
ไม่นะปกติ
รวมฤดูกาลที่แล้วมัน15นัดติดเลยนะลิเวอร์พูลน่ะ
ปกติ
เหรอ
คือทีมจะเป็นแชมป์ได้เนี่ยผมคุยกับคุณซัมเมอร์ฮิลหลายครั้งแล้วนี่คือจุดที่คุณซัมเมอร์ฮิลเน้นย้ำมาตลอดทีมจะเป็นแชมป์ได้เนี่ยมันต้อง run ได้ประมาณ10นัด8นัด9นัดสะดุดนัด2นัดแล้วกลับมา run อีกไม่ใช่ว่าชนะ2นัด3นัดเสมอแพ้
ถูกต้องถูกต้อง
กลับมาชนะ2นัดอันเนี้ยไม่ใช่คุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์เพราะฉะนั้นถ้าลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ต้องทำแบบที่เพนวันพูด
ถูกต้อง ก็นี่ไงลิเวอร์พูลทำมา14นัดแล้วไง
ถ้ามี
รวมฤดูกาลที่แล้วด้วยไง14 นัด
ทำไปอีกก็อย่างที่บอกครับไข้เลือดออกไม่ใช่เรื่องของโชค
อ๋อ ฝีมือล้วน
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วน
ๆ <laughs> คือถ้าดูแลตัวเองดีไม่เป็นไรให้เลือดออกหรอก
ๆอืม
ใช่ครับ
อ๋อฝีมือล้วนๆอ่ะส้มลิเวอร์พูลนี่ฟอร์มกำลังดีเลยแต่ว่ามาเจอเชลซีอะไรครับขายอะไร
ฝีมือล้วนๆโอ้
เปล่า
คะ
เอ้ย
ขายขนมขนม
อะไรอ่ะ
เสื้อตัวเนี้ย
อะไรคะ
สั้นอีกหน่อยได้ปะ
ทำไมอะ
ได้ไหมสั้นอีกหน่อย
สั้นอีกหน่อยคือ
ตัดตัดตัด
ให้ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ตัดชายขึ้นมาอีก ได้ไหม
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
พี่พูดนี่แบบ รู้เลยนะนี่เป็นคนยังไงนะ
ถ้าเป็น step ของพี่จอมเนี่ยคือแบบส้มครับพี่รบกวนส้มยืนหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่า
ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้
อ่า
เมื่อ week ที่แล้วก็คือเป็นชุดแบบ เป็นผูกงี้ใช่ไหม
อ่า
เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นก็คือ
หน้ากระตุก ชุดหน้ากระตุก
เมื่ออาทิตย์ก่อนก็คืออะไรนะ
อ่า
รับเข้ากล่องไหมครับใช่ไหม
เขาของไม่ครับเขาของไม่ครับ
คือมาเข้าเนี่ยมานั่งกับไอ้ส้มนี่โอ้โหเลือดกำเดาจะกระฉูดทุกทีเลย
โอ้ยังงั้นเลยเหรอพี่
ใช่ใช่
เออยัง
เพราะหนูเป็นผู้หญิงคนเดียว
เนี่ยพี่ปลดเข็มขัดรอแล้วเห็นไหมเนี่ย
ว่านะยังว่าพี่ไม่เคยเห็นอะไรขาวๆไง
อ่ะ หมดแล้ว
หมดเวลายังเอาหมดแล้วนี่ขอโปรโมทให้พี่โฟหน่อย
หมดแล้ว คุยกันเบาๆอะไรอ่ะ
อันนี้นะคะก็คืออะไรนะเอาพูดสิเจ้าของเป็นเจ้าของอะ
นมแพ้อัดเม็ดนี่
ขายของจะเขินทำไมเพนวัน
เป็นนมแพะอัดเม็ดนะคะให้สำหรับ
อืม
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆ
คนกินสำหรับคนกินเอาเปล่าสำหรับน้องหมาไหนบ้านใครมีน้องหมาสำหรับน้องหมาแต่ว่าคนก็สามารถทานได้เดี๋ยวพี่โฟลองทานหน่อยจะ
อ๋อสำหรับหมาเหรอ อ๋อ
เนี่ย
ขายของเป็นเจ้าของธุรกิจก็
อืม
อ๋อให้ลองกินอาหารหมาเลย
ต้อง
อืม
หมากับคนทำจริงคือมันก็กินได้ไม่ได้
หมายถึงคนก็กินได้
ของหมาแต่ส้มให้มันให้หนูกินน่ะ
อ่ะลองชิม
มันก็กินได้มันเป็นเอาหมาเม็ดน่ะเหมือนกันแหละ
อ่ะลองชิม ตามจริงคือก่อนที่
ไอ้ส้มนี่
ไม่คือตามจริงก่อนที่จะมาขายของเนี่ยก่อนที่จะมา ขายของให้คนอื่นเขาเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนรู้สรรพคุณรู้นู่นนี่นั่นก่อนว่ามันดียังไงมันนู่นนี่นั่นยังไงเพราะฉะนั้นพี่โฟก็เลยต้องชิมก่อน
เหมือนของคน
อ๋อคือเราต้องรู้ก่อนที่จะขายของ
ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าถามว่า
โอ้ มึงกัดอย่างกับป๊อกกี้เลย
แม่งดังก๊อกเลยอ่ะ
แล้วมันแข็ง
ลูกค้าถ้าลูก
มันเหมือนรสชาติเหมือนของคนแหละ
เหรอ
เห็นปะ
คือต้องลองชิมอาหาร
แบบขบวนการผลิตเขาก็ทำเหมือนกันแหละ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่า แพ็คมาให้มันเป็นเหมือนของหมา
พี่ชิม
อ๋อ
ตามจริงคือถ้าเอาโลโก้ออกแล้วก็ไปตั้งวางไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ไม่
คือ
ก็เป็นของคนละ
ก็เป็นของคนอะไรอย่างงี้ก็ฝากด้วยนะคะชื่อว่าไงนะ
อืม
โอลีเพชช็อปค่ะ
Olive Pet Shop ค่ะสำหรับน้อง
โอ้ส้มก็โปรโมทซะ
ถ้าสนใจอ่ะถ้าสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหน
หมา
เดี๋ยวทักไป อินเนี่ย
ถ้าสนใจมีเพ
อ๋อ inbox มา
จ
มีเพจ
แผ่นนี้เลย
นี้ค่ะชื่อ Olive Pet Shop นี่เลย
อ๋อ
เราซูมเข้ามาใกล้ๆก่อน
นี่นะคะ
สะกดไงส้มสะกดไง
คุณส้มถือนิ่งๆนะฮะเดี๋ยวเขาดูเองนี่
OL
นะครับ
ไม่ ดู
Olive Pet Shop
Olive Pet Shop
Olive เหมือน olive oil อะครับ Olive แบบน้ำมันมะกอก
อ๋อ
Pet Shop ก็คือร้านขายจิวเวลรี่
ไม่ใช่
สุนัขเอ้ยไอสัตว์เลี้ยง
ชิมไหมพี่ตุ๋ยชิมไหม
OLIVE เป็นไงบ้างโฟ
อร่อย
รสชาติ
อร่อยจริง
อร่อย
อร่อยดิก็มัน
คือถ้าใ
มันก็
ขายอ่ะ
เหมือนนมอัดเม็ดเหมือนนมอัดเม็ด
ห้หมาเรากินน่ะหมาเราพูดไม่ได้ว่าอร่อยนึกออกป่ะ
อ่า
ก็ต้องให้คนกินให้เจ้าของกิน
อ่า อ่า
นี่ดูหน้าดิ
อืม
เอามาแข็งไปหน่อย
ครับ เออ
โอเคหมดเวลาแล้วเขาบอกหมดเวลาก็ฝากด้วยนะคะใคร
ก็ฝากไว้ฝากไว้นะ
อืม
สนใจก็ไป สั่งซื้อกันได้ในเพจของ Olive Pet Shop ใช่ไหมคะ
Olive Pet Shop
Olive Pet Shop
เต็มปากเลยค่ะเนี่ย
นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันกับเรา4คนเหมือนเดิมก่อนที่พี่ติ่งกับพี่จอมจะกลับมาประจำการนะ
อ่า
ค่ะ
ครับสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ย เรื่อง
ไม่บอกปิดไว้ก่อนค่อยเจอกันสัปดาห์หน้าใช่
ฮะ เหรอโอเคโอเคโอเค
เพราะยังไม่รู้ยังไม่ได้ทำ
อ่ะโอเคแล้วฝากหนังสือของพี่จอมไว้ด้วยนะครับเขาหาว่าผมเป็นเด็กหงส์นะ
ค่ะ นี่นะคะ
วันนี้เรา4คนลาไปก่อนนะครับสยามกีฬาคาเฟ่แล้วสัปดาห์หน้าเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ